นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตังอหังวันทามิ พญามุจรินจะมหาราชา นาคาธิบดี พญามุจรินวิสุทธิเทวาปูเชมิ จะมหาโภคัง จะมหาลาภัง จะมหาเมตตา จะมหาบารมี ณได้เงิน ณได้ทอง ณได้โชคดี ณได้ทรัพย์ ณเปิดขุมทรัพย์ ณล้างอาถรรพ์ ปิยนาคะปิยนาโค ปิโยนาคัง เอหิสังคัง ปิยังมะมะ ขันธปริตัง ทุติยัมปิกายวจจิตตัง อหังวันทามิพญามุจรินมหาราชา นาคาธิบดี พญามุจรินวิสุทธิเทวาปูเชมิ จะมหาโภคัง จะมหาลาภัง จะมหาเมตตา จะมหาบารมี ณได้ทรัพย์ ณได้เงิน ณได้ทอง ณโชคดี ณเปิดขุมทรัพย์ ณล้างอาถรรพ์ ปิยนาคะปิยนาโคปิโยนาคัง เอหิสังคังปิยังมะมะขันธปริตัง ตติยัมปิกายวจจิตตังอหังวันทามิ พญามุจรินจะมหาราชา นาคาธิบดีพญามุจรินวิสุทธิเทวาปูเชมิ จะมหาโภคัง จะมหาลาภัง จะมหาเมตตา จะมหาบารมี ณได้เงิน ณได้ทอง ณโชคดี ณได้ทรัพย์ ณเปิดขุมทรัพย์ ณล้างอาถรรพ์ ปิยนาคะปิยนาโค ปิโยนาคัง เอหิสังคังปิยังมะมะ ขันธปริตัง สาธุ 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 ขอน้อมกราบ บูชากราบนมัสการ องค์พระยา มุจริน รวมทั้งหลวงพ่อศิลาวัดทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้ช่องเล็กๆสะออนอุดรทีวี ขออนุญาตได้นำเรื่องราวบารมีของหลวงพ่อศิลา นะครับ ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขึ้นต้นด้วยคาถาบูชานะครับ พญามุจริน รวมทั้งหลวงพ่อศิลานะครับ แห่งวัดทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพระกุ ของวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมพูดคุยกันนะครับคราวก่อนเราพูดค้างกัน ในส่วนของความศักดิ์สิทธิ์เนาะ ก็มีพระครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพศรัทธาก็อยากจะนำไปประดิษฐาน ที่วัดนะครับแต่ปรากฏว่ามีเหตุ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับไม่สามารถที่จะนำ หลวงพ่อศิลานะครับกลับไปวัดได้นะครับมีปรากฏการณ์ที่ได้นำเรียนไปแล้วนะครับ ฝูงค้างคาวบินวนเวียนอยู่เหนือวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับแล้วก็ ฝนฟ้าอะไรก็ตกมาไม่สามารถที่จะ นำกลับได้นะครับสุดท้ายก็ต้อง นำมาประดิษฐานไว้ ที่วัดทุ่งเสลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็ประดิษฐานอยู่เดิมนั้นอยู่ที่วัดอยู่ที่ถ้ำเจ้ารามนะครับถ้ำเจ้ารามนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อศิลาหนึ่งในตำนานความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีเรื่องเล่ากล่าวขานมากมายเหลือเกินนะครับ ก็น่าจะอยู่ในศิลปะตั้งแต่ อายุเป็นพันปีเลยนะเนี่ยนะอายุเป็นพันปีเลยนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างในราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า ทีเดียว นะครับถือว่าเก่าแก่มากๆนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝัน นะครับก็เกิดขึ้นนะครับนี่ได้หายไปจากวัด โดยไม่ทราบเลยนะครับไม่มีใครทราบสาเหตุเลยนะครับ ไม่รู้จักที่มาที่ไปเลยนะครับโจรเขาโจรกรรมไปเพราะว่าเป็นหลวงพ่อศิลาที่ค้นพบแล้วก็ สวยงามที่สุดในประเทศไทยนะครับหรือจะว่าในโลกก็ว่าได้นะครับหายไปเมื่อ ราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับอย่างไร้ร่องรอยนะครับ แต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์เนาะ ก็ได้ พบแล้วก็ได้นำกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีพวกกลุ่มที่เขาอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีนะครับ แล้วก็วัตถุโบราณอะไรต่างๆของคนไทยเนี่ยอยู่ในต่างแดนเขาก็พบว่า มันมีพระศิลาที่ประดิษฐาน หรือไปเจอเจออยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็เลยเขียนจดหมายสื่อสารกันมายังสำนักพิมพ์มติชนนะครับ ก็ขอภาพ อะไรล่ะส่งภาพส่งอะไรต่างๆให้กันนะครับก็ปรากฏว่า ไปเจอหลวงพ่อศิลานี่แหละปรากฏว่าเป็นของวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับจังหวัดสุโขทัย ประมาณช่วงประมาณสักเดือนตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดนะครับก็ทำหนังสือติดต่อกัน ในส่วนของสถานทูตอะไรก็ดีนะครับ นะเขาก็เขาไม่ได้ให้มาเฉยๆนะเขาไม่ได้ให้มาเฉยๆนะครับเพราะว่าเขาก็ถือว่าเขาไปซื้อไปอะไรมานั่นแหละแต่ว่ามันก็จนด้วย ข้อมูลหลักฐานอะไรต่างๆเขาก็เลย ขอค่าชดเชยก็แล้วกันว่าอย่างนั้นนะ ขอค่าชดเชย ก็เป็นจำนวนเงินโอ้เยอะพอสมควรนะครับในสมัยนั้นก็ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ประมาณเป็นเงินห้าล้านกว่าบาทนะครับห้าล้านสองแสนบาท นะครับ รัฐบาลไทยก็พยายามติดต่อคืนแล้วก็สามารถทวงคืนได้ นะครับก็ ดำเนินการทาง ผ่านทางกระทรวงยุติธรรมนะครับของสหรัฐอเมริกา ภายใต้สนธิสัญญานะครับ ของกระทรวงยุติธรรมนะครับภายใต้สนธิสัญญาของความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ โอเคเนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับก็ได้ กลับมานะครับได้กลับมาในวันที่ สิบเก้านะครับในวันที่สิบ สิบหกธันวานะครับสิบหกธันวาสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หายไป สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้มา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ สุดท้ายก็มีการอัญเชิญเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นะครับ โอ้โหคนไปมืดฟ้ามัวดินนะครับ นี่นะครับคนไปมืดฟ้ามัวดิน เฉลิมฉลองกันอย่างครั้งใหญ่เลยนะครับ อันนั้นก็ ซึ่งพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับ ได้มอบหน้าที่ให้กับ ร้อยตำรวจโทชวลินทร์รัตนศักดิ์สิรินะครับในช่วงนั้นนะครับก็มาทำพิธี นะครับ ส่วนทาง ครูบานะครับท่านก็ไปทำ หลวงพ่อศิลาเป็นองค์จำลองขึ้นมาเหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับ ทำเป็นองค์จำลองขึ้นมาด้วยความเคารพศรัทธาในเมื่อไม่ได้หลวงพ่อศิลาไป นะครับก็ทำองค์จำลองขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าประมาณนึงนะครับประมาณหนึ่งคร่าวๆให้เพื่อนได้เห็นนะครับ นี่นะครับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อศิลานะครับ รูปลักษณ์อันนี้ แล้วก็ สืบกันต่อมาจนถึงว่าผมก็สันนิษฐานเองนะครับเพื่อนๆนะในช่วงที่หลวงปู่ท่านธุดงค์นะครับท่านธุดงค์ท่านจะไปจังหวัดใดบ้างกำลัง พอจะมีข้อมูลอะไรผมพยายามรวบรวมเอาไว้อยู่นะครับจะเป็นภาคเหนือภาคอีสาน นะครับ ภาคกลางภาคใต้นะครับ นะมันน่าจะมีข้อมูลที่บันทึกไว้ผมก็ได้แต่เพียงแต่คำบอกกล่าวเล่ากันมาเท่านั้นเองแต่ข้อมูลที่เป็นเชิง เอ่อเอกสารอะไรบันทึกอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากจริงๆนะครับ แต่อันนี้ผมก็จินตนาการหรือสันนิษฐานว่าพระ หลวงพ่อศิลาเนี่ยเป็นพระที่สวยงามนะครับสวยงามที่สุดหลวงปู่ทิมท่านก็เลยนำมานะครับเป็นต้นแบบนะครับเพราะว่าอย่างที่นำเรียนว่าหางท่านเนี่ยนะครับหางท่านเนี่ยเพื่อนๆนะนี่นะครับหางท่านเนี่ยหางท่านนะมันเป็นหางนาคที่จะหลดขึ้นไปถึงครึ่งองค์นะครับม้วนขึ้นไปเลยนะเนี่ยเนี่ยนะครับม้วนขึ้นไปถึงครึ่งองค์นะครับนี่ม้วนขึ้นไปแบบเนี้ยครับผมเนี่ยม้วนขึ้นไปสวยงามนะมันหาไม่มีส่วนใหญ่ก็จะไปเจอแต่แบบนี้ที่เขาทำสมัยเนี้ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นฐานแบบนี้นะครับนะเป็นฐานแบบนี้กันเนี่ยเขาจะเป็นฐานแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเป็นฐานแบบนี้ธรรมดามันไม่มันมันไม่มีหางม้วนเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นรูปหล่ออะไรต่างๆในสมัยใหม่นะเขาก็ทำมาแบบประมาณหนึ่งนะครับเป็นพระนาคปกนะครับแต่มาถึงยุคของอันเนี้ยของหลวงพ่อศิลาเนี่ยเขาสวยนะครับเขาสวยเขาทำได้สวยงามนะครับเห็นไหมทำได้สวยงามนะครับทำได้สวยงามแล้วหางท่านเนี่ยม้วนเนี่ยเป็นแบบนี้เลยครับอ่าผมก็ไปตามอันนี้แหละครับตามอันนี้แหละก็ไปเจอว่าหลวงปู่ทิมคือได้คือไปเห็นของหลวงปู่ทิมแล้วก็ไปตามเอ๊ะมันมาที่มาที่ไปยังไงเนาะก็มาเจออันนี้แหละครับผมนะครับเก็บไว้นมนานพอสมควรนะครับสะสมกันอยู่ประมาณหนึ่งนะนี่ครับพระกริ่งชินบัญชรกริ่งนาคปกนะครับผมเรียกเองนะครับกริ่งนาคปกยังมีข้อยังหาข้อมูลไม่ได้ที่จะเป็นบทสรุปที่ฟันธงนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับที่เราด้วยความเคารพศรัทธานะครับนะชุดนี้นะน่าจะประมาณหนึ่งแหละนะเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อศิลาเพราะหลวงปู่ทิมท่านล้อพิมพ์อยู่แล้วนะครับเจอมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสอง เนาะมันก็ไล่ๆเคียงๆนะครับที่หลวงปู่ทิมท่านมีเป็นพระผู้ทรงอภิญญาท่านกำลังเก่งกล้าเลยนะครับในช่วงนั้นนะครับนะท่านก็ออกธุดงค์ในช่วงพลประมาณนั้นเลยพอดีนะครับก่อนที่จะท่านจะประจำพรรษาที่วัดแล้วก็ตามที่เราได้สืบดูประวัติของท่านนั่นแหละนะครับก็มีการแต่งตั้งเป็นพระครูอะไรต่างๆนะครับนี่นะครับนะสวยงามนะครับหางนาคเห็นไหมครับนี่นะครับกริ่งตัวนี้นะครับเป็นกิ่งที่หน้าสวยด้วยนะครับเป็นกิ่งหน้าใหญ่ด้วยนะครับสวยงามนะครับนำมาจัดทำลงตัวด้วยซ้ำนะครับงามจริงๆนะครับงามจริงเป็นเนื้อเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับไม่ใช่เหล็กไหลเป็นเนื้อเมฆพัดเป็นเนื้อเป็นเนื้อที่ศักดิ์สิทธิ์ในความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้วแล้วก็ฐานท่านนะ ก้นท่านนะ นะ ก้นจานด้วยนะครับก้นจานด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันอีกทีหนึ่งนี่นะครับก้นจานนะ ก้นจานมือเป็นยันห้านะครับ อันนี้เขาจะไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมันนั่นอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูข้างล่างกันนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูข้างล่างผมก็เตรียมไว้จำนวนหนึ่งนะครับวันนี้คุยกันนะครับอาจจะเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะ ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เราไม่รู้เราก็ต้องศึกษานะครับไม่รู้ก็ถามผู้รู้นะครับ มันจะต้องไป มีข้อมูลแน่นอนล่ะนะไม่วันนี้ก็วันหน้าล่ะก็ฝากไว้ นะท่านใดที่มีข้อมูลก็ขอหน่อยแล้วกันนะครับขอมาเพิ่มมาเติม นะครับจะได้ฝากไว้เป็นมรดกของ ชาติก็ว่าได้นะเป็นบารมีเผยแผ่บารมีหลวงปู่ทิมไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับเป็นพระชุดนี้เลยนะครับ ในเนี้ยเขาก็จะมีเขาก็จะมีเป็นเป็นเป็นผงผงเบ้านะครับผงเบ้า นะผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าผงเบ้าก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับอย่าไปแทะอย่าไปแกะอย่าไปล้างอย่าไปขัดไปถูออกนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับเกินบรรยายนะครับ ต้องใช้คำว่าเกินบรรยายอีกแล้วผม นี่นะครับ ไม่มีเทคโนโลยีใดก็ใช้บ้านๆนี่แหละผม นะ เพื่อนๆก็ดูนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนนะ ผมก็ไม่รู้มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่พอสมควรเยอะแยะมากมายนะครับในเกิดขึ้นกับตัวผมเองนะครับในพระชุดนี้นะครับในพระชุดนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ ใครอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ยินดีหลังไมค์นะครับแต่บางอย่างเรื่องราวบางอย่างนะครับก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ในที่ตรงนี้นะครับ นะออกไปเป็นที่สาธารณะเนี่ยมันก็ไม่ไม่ควรบางอย่างเนาะ ก็ต้องขออภัยนะครับแต่ก็บอกได้เพียงว่า เรื่องราวในเรื่องของหลวงพ่อศิลาวัดทุ่งเสลี่ยมก็ดี นะครับจังหวัดสุโขทัย นะครับที่เป็นพระ นาคปกนะครับที่สวยที่สุดในโลกสวยที่สุดในประเทศไทยเนี่ย นะครับเจอเจอมา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็มีการทำพระกุขึ้นมา ที่เห็นนะครับ ตัวพระกุนั่นแหละเป็นที่นำที่ทำให้ผมได้เห็นตัวเนี้ย รู้ตัวเนี้ยจนกระทั่งไปสืบดูว่าเอ๊ะทางวัดเขาทำวัตถุมงคลหรือเปล่าเขาก็ทำทำมานะครับเพราะฉะนั้นผมว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยท่าน นะ ดูวิสัยทัศน์ดูฌานของท่านนะครับ ของวัดเนี่ยน่าจะเอาตัวเนี้ยไป ไปเป็นต้นแบบที่ที่ทำในรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับที่องค์ใหญ่ๆขึ้นนะครับ นะ เพราะว่าจากอันนั้นเป็นองค์เล็กนะครับที่หลวงปู่ทิมท่านไปเจอเจอผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็รูปแบบของหลวงพ่อศิลาที่สวยก็ น่าจะดูว่าเออเอาถ้าเอากิ่งชินบัญชร ไปใส่เข้าไปเนี่ยมันน่าจะสวยงามอะไรอย่างนั้นนะครับผมก็คิดไปเองนะครับ ผมว่าน่าจะประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งพระกริ่งชินบัญชรเนี่ยมันก็มีการตำราเริ่มสร้างตั้งแต่ปีหนึ่งสอง เป็นพระผงเป็นอะไรก็เยอะแยะมากมายนะครับเป็นพระผงเป็น อะไรที่เป็นเนื้อเทียนเนื้ออะไรต่างๆนะครับมันก็มันก็ไล่เรียงกันไปนะครับ นะ ตอนนี้อยู่ในกลุ่มของทหารเรือผู้สร้างเท่าที่รู้นะครับเป็นกลุ่มทหารเรือท่านสร้างเอาไว้นะครับ ทหารเรืออยู่ที่สัตหีบนะครับ พระชุดนี้ยังอยู่ที่สัตหีบน่าจะเยอะนะครับ น่าจะเยอะนะครับที่ฐานทัพเรือสหัสสัตหีบนะครับ คหบดีเอ่ยนะครับ ข้าราชการทหารเรือที่ท่านนายทหารเรือที่ท่านเกษียณแล้วก็ยัง ผมได้ข้อมูลอยู่ว่าอยู่ทหารเรืออยู่ฐานทัพเรือสัตหีบเนี่ยเยอะเยอะเหมือนกันนะครับ เราจะเห็นกิ่งชินบัญชรเนาะแล้วก็มันมีอะไรที่อยู่ติดติดฐานโบสถ์อ่ะเดี๋ยวก่อนผมเอาไว้ไหนเนาะนี่นี่นี่ ติดฐานโบสถ์พวกนี้นะครับ มันเป็นเนื้อผงตั้งแต่ยุคสอง ของปู่ทิมที่มีบันทึกสร้างนะสองพัน ห้าร้อยสิบสองนะครับของพระกริ่งชินบัญชรเนี่ยมันก็มีหลายวาระการสร้าง เดี๋ยวดีไม่ดีจะได้ย้อนกลับมาคุยกันใหม่นะครับเดี๋ยวมีทีเด็ดให้เพื่อนๆติดตามกดติดตามไว้เลยนะครับ ใครที่อยากจะเก็บกิ่งหลวงปู่นะครับมันจะมีกิ่งที่เป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่นิยมพิมพ์ที่ก็สวยที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นเพราะมันมีมันมีต้นแบบไงครับมันมี มันมีที่เป็นช่อครับ แล้วก็ต่อมาก็มีหลายวาระขึ้นมาอีกนะครับหลายกลุ่มผู้สร้างแล้วก็หลายโค้ดหลายอะไร นะครับนำมาแต่ก็มีวิธีการดูอยู่กดติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวจะ มีเวลานะ บางทีก็มาพูดอะไรมากก็ไม่ดีนอนเพื่อนเนาะเอามาชี้โน่นนี่นั่นชี้นั่นนี่เขาก็มันมีผลเหมือนกันอยู่ ก็ระวังอยู่เหมือนกันนะครับโอเคยังไงก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะก็แล้วกันนะครับประมาณนั้นเลยนะครับในเรื่องกิ่งชินบัญชร สองพันห้าร้อยสิบสอง เลยมาก็เทียบเคียงประมาณเลยครับของหลวงพ่อศิลาหายไปปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ เออ นะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่ทิม ไม่ธรรมดาเนี่ยอันนี้ทำแบบเนี้ยข้างหลังก็เป็นสลักนะครับ จากยันห้าครับอันนี้เป็นภาพที่ติดอยู่ฐานนะครับนี่ ได้มาคู่กันนะครับ โอเคนะครับคือ พระชุดนี้นะครับบางส่วนผมเรียนอย่างนี้นะครับคือบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับบางส่วนนะครับบางส่วน และผมไม่ได้แบ่งไปไหนด้วยแบ่งไปสำหรับคนที่ศรัทธาผมแบ่งไปแค่สององค์เท่านั้นนะครับ เรียนตามตรงอย่างนี้เลยนะครับแบ่งไปแค่สององค์เท่านั้นนะครับ นะบอกให้ก็ได้นะครับแบ่งไปที่ท่านนิมนต์กลับไปที่ระยองนะครับ นะครับคุณพี่วัฒนานะครับขออนุญาตนะพี่นะ ได้แจ้งบอกนิดนึงนะครับคุณพี่วัฒนาเท่านั้นนะครับสององค์เท่านั้นนะครับที่ระยอง นะแถวทับมานั่นแหละนะครับ มีเวลาก็จะได้มีไม่แน่เราจะได้พบปะกันกับพี่เขา พูดคุยแลกเปลี่ยนกันอันนี้เป็นบางส่วนเท่านั้นเองนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ ใครมีที่ไหนอะไรยังไงก็ทักกันมาอยากจะได้ข้อมูลเก็บไว้นะครับในพระชุดนี้นะครับ ผมว่ามันทรงคุณค่านะครับเป็นมรดกโลกได้ด้วยนะครับนี่ อย่างนี้นะครับ นะก็มีจานก้นแทบทุกองค์เลยนะครับนี่นะจานแทบทุกองค์นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ มองใส่แสงไฟสักหน่อยเนาะ นะครับดูลงดู เอียงไหม มาอย่างนี้ก็สะท้อนแสง พอได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวนะครับ นั่นนะครับนั่นนะนั่นนะพอพอเห็นอยู่นะครับเขาสะท้อนแสงครับเขาจะเขาเป็น เนื้อเมฆพัดเนาะ เดี๋ยวก่อน ชัดสิครับ ใกล้เกินไปก็เป็นอย่างนี้นะครับกล้อง <laughs> ใจยากอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ลองใช้ไกล อ่าลองใช้ไกลๆดู ใช้ไกลๆแล้วก็ซูมเข้ามาได้ไหมเอ่ยเหมือนเดิมเหรอ ปิดแสง นี่นะครับเพื่อนคงพอจะพอเห็นอยู่เนาะมันมันมันสะท้อนแสงครับสะท้อนแสงนี่ครับเป็นยันห้าครับ ทุกองค์เลยนะครับทุกองค์เลยนะครับเป็นยันห้า นี่ครับ เป็นยันห้านะครับยันห้า องค์ครับทุกองค์ทุกองค์ทุกองค์ยันห้านี่ครับ นี่ครับทุกองค์เลย แบบนี้นะครับในส่วนที่เขาเป็น เขาเป็นอันเนี้ยมันก็จะมีมวลสารอะไรเยอะอยู่นะเดี๋ยวดูกันสักหน่อย นี่นะครับเป็นดินวิเศษเป็นดิน ผมอยากจะเอาไป นั่นอยู่นะครับถ้าถ้ามีอยู่ใกล้ผมอยากจะเอาไป ให้เขาดูอยู่นะครับว่าเขามี อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมมันจะบอกอะไรได้บ้างนะครับเนี่ยครับมันเป็นปฐวีธาตุก็มีนะครับ ที่เป็นอยู่ในคาบเบ้าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะบอกอะไรถ้าผมอยู่ใกล้นะ หรือมีแหล่งที่นั้นน่ะอยู่อุดรมันไม่มีครับผมถามหมดแล้ว อุดรมันไม่มีนะครับเพราะว่า องค์น่ะมันมีมันมีมันมีเป็นองค์องค์ออกค้ำก็มีไงครับนี่นี่มันออกออกเป็นโทนนี้แบบนี้ก็มีแต่มีปฐวีธาตุด้วย แล้วก็ในนั้นมันก็จะมีเป็น ไม่แน่มันอาจจะเป็นแร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่รู้เนาะ นะครับผม นะครับนี่นี่นี่นะเขาบอกว่า ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าอย่าไปแกะอย่าไปแทะอะไรออกนะครับเพราะเป็น เป็นเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ส่วนหนึ่งนะครับมันไม่ใช่เป็น อันนั้นทั่วไปที่เอามามันนั่นในเบ้านะครับนี่ครับนี่มันคาบติดอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวมาดูองค์องค์ออกสีอื่นๆ เดี๋ยวก่อนที่มันแปลกๆหน่อย แล้วก็ผมชอบเอามาส่องสะท้อนแสงครับเวลามาส่องสะท้อนแสงเขางามงามนะครับเพื่อนส่องใส่แดดอะไรเงี้ย สวยงามจริงๆนะครับ ไม่ได้เกิดวันเสาร์นะเกิดวันอาทิตย์แต่ว่าเห็นแล้วก็โอ้ยชื่นใจนะครับ มันเป็นพระประจำวันอาวันเสาร์นะครับเนี่ยพระนาคปกเนี่ยมันไปเพิ่มพลังเพิ่มอะไรบารมีได้เยอะเลยทีเดียว นะครับแต่ว่าในส่วนของอื่นๆเนี่ยมันก็ใช้ได้ทุกวันทุกราศีอยู่แล้วนะครับดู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 นะครับ ดูหน้าท่านนะ เขาทำได้สุดยอดจริงๆนะผมอธิบายไม่ถูกนะครับ แล้วก็สภาพกิ่งนะเป็นกิ่งพิมพ์ใหญ่เลยนะครับเป็นกิ่งหน้าใหญ่นะครับกิ่งใหญ่นะครับไม่ใช่ว่าเป็น บล็อก หลังมานะครับ วาระหลังมานะครับเป็นวาระแรกเลยนะครับที่ทำนั่นนะมันมีมันดีมันมีเห็นอยู่มันมี เชื่อมไปหากันอยู่นะครับ หน้าตาท่านนะครับ นะเดี๋ยวคงจะมีเวลาได้พูดคุยกันไปเรื่อยๆเลยครับ ให้ดูมวลสารที่อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ลวดลาย ลวดลายนะครับก็ทำได้สวยงามถือว่าลงตัวนะครับ ชอบที่เขาส่องเป็นประกายนะครับเวลาเราไอ้นั่นส่องดู นะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมาคุยกันต่อ นะสำหรับท่านที่ เนี่ยในชุดนี้นะครับผมในชุดนี้ในชุดนี้นะครับผม มา ผมแบ่งได้จำนวนหนึ่งเท่านั้นแหละครับพระกุวัดทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยนะครับมีโคตรเหล็กไหลดินวิเศษนะครับดินวิเศษเนี่ยมันเป็นดินเทวดาผมเคยไปดูประวัติของหลวงพ่อทองทิพย์นะครับ ที่ท่านเป็น พระอริยสงฆ์ทางหนองจังหวัดหนองคายนะครับ เป็นผู้ที่พระที่มีสมบัติมากนะครับสมบัติในนี้ก็คือสมบัติในโลกทิพย์นะครับ นะมงคลของท่านนะก็ไปเอามาจากภูเขาควายนะครับภูเขาควายจากลาวนะครับสมปลาว จากสำเร็จลุนนะครับกับเทพเทวดานะครับเอามาทำเหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะครับเป็นโคตรเหล็กไหลแล้วก็เป็นดินวิเศษอย่างเงี้ย เรื่องราวอัศจรรย์นะครับหลวงพ่อ ทองทิพย์นะครับใครที่อยากจะไปดูประวัติก็ลองเข้าไปดูนะครับหลวงพ่อทองทิพย์ นะครับจังหวัดหนองคายนะครับ หลวงพ่อทองทิพย์อะไรเนาะฉายาของท่าน นะครับ ก็มีวัตถุมงคลของท่านอยู่ ส่วนหนึ่งอยู่เพราะความศรัทธาก็ไปไปกราบมาแล้วครับตอนนี้ท่านละสังขารก็ทำกำลังทำวิหารกันอยู่ครับตอนนี้ นะครับผมเอา องค์นี้แหละเดี๋ยวใครมีมีหลายคนที่ร่วมบุญกันมาแล้วก็จะไปถวายให้กับวัดละหารไร่นะครับ ไปถวายทำบุญกับหลวงปู่ทิมสักหน่อยเนาะ เนี่ยในชุดนี้ก็แล้วกันนะครับประมาณนี้เลยวันนี้ทักทายกันนะครับผม ดูแลสุขภาพกันนะครับโควิดยังไม่ไปไหนนะครับบ้านโพนทัน บ้านผมเองนะครับ ผมก็ต้องระวังตัวอยู่ตอนนี้นะครับไปเป็นพิธีกรในงานศพนะครับคัตเตอร์เกิดจากงานศพนะครับก็ มันมีคนจากหลายพื้นที่เนาะ มาร่วมงานร่วมการ ครับก็บังเอิญเขาก็ไปตรวจเจ้าของบ้านก็ติดโควิดอะไรเงี้ยครับ ผมก็ตรวจแล้วล่ะไม่เจอครับไม่เจอไม่เจอก็ตอนนี้ก็กำลังกักตัวอยู่ ตรวจดูอาการ สักหน่อยนะครับอีกสักหน่อยก็จะตรวจรอบสองนะครับเพราะว่าเราอยู่กับลูกๆนักเรียนอันตรายนะครับ นะก็ติดไปหลายรายอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้รักษาตัวอยู่เพราะทุกท่านก็ ดูแลตัวเองนะครับมันมีตัวใหม่แล้วนะโอไมครอนนะครับมันมาใหม่อีกแล้วนะครับผมเอา ว่ากันไปนะครับสุดท้ายท้ายสุดก็ขอ บุญญาบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพญามุจรินนะครับหลวงพ่อ ศิลานะครับได้คุ้มครองประทานโชคประทานทรัพย์นะครับปังๆนะครับคิดสิ่งใดให้สมดังเจตนามีความสุขทุกทิวาราตรีนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้มีสิ่งประการใดนะครับอาจจะพูดจา สับสนไปบ้างอะไรบ้างนะครับไม่ชัดเจนก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่ามันพื้นที่มันยากนะมันวางสูงวางต่ำลำบากนะครับนะวันนี้ ครับข้อมูลก็เอาไว้เป็นเชิงศึกษานะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับจากสะออนอุดรทีวีพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ